นะครับก็เว้นระยะห่างผู้ชมกันครับต้องได้รับวัคซีน2 เข็มขึ้นไป แล้วก็ในขณะที่นั่งชมเราขอเป็นโควิดตายดีกว่าขออดตาย
โอกาสนี้กระผมขอเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่ บรรจบ หมั่นดีในฐานะผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชนขอเชิญครับ
ครับเรียนท่าน ศาสตราจารย์ดร.สามารถจับโจรนะครับซึ่งวันนี้ท่านก็ได้เดินทางมาร่วม ในกิจกรรม ในวันนี้นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงนะครับครับ ต้องขอความอนุเคราะห์หรือว่าทำความเข้าใจกับพ่อแม่พี่น้อง และผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่เข้ามาชม ในลิเกวันนี้นะครับเพราะว่าในการ ได้รับการขออนุญาตนั้นถือว่าเป็นเรื่องยากนะครับ ผมต้อง ไปขออนุญาต กับทางคณะท่านเจ้าภาพนะครับแต่ว่า ทางอำเภอนั้นก็บอกว่า จะไม่ให้มีการแสดงนะครับตรงนี้ และ บางเจ้าภาพ ก็อยากให้มีการ เล่นวงดนตรีเหมือนกันนะครับเขาก็ถามผมว่า ทำไม ท่านถึงขอได้นะครับตรงนี้ ผมต้องขอบอกจริงๆนะครับว่าในการขออนุญาต ในการให้ ความเคารพหรือว่าให้ทำตามมาตรการทุกอย่างนะครับตรงนี้ก็ขอความร่วมมือนะครับทุกท่านทุกคน จะต้องสวมแมสทุกท่าน และใช้ ในการนั่งก็ใช้ระยะห่างนะครับตรงนี้ถือว่ามาตรการของทางสาธารณสุขนะครับถึงได้อนุญาตนะครับ และก็ถามว่า จะทำตามมาตรการได้หรือไม่ตรงนี้ ในเมื่อ มาถึงขณะนี้นะครับต้องขอความร่วมมือนะครับกับ ทุกท่านทุกคนนะครับขอความร่วมมือจริงๆนะครับเราต้องใช้ ในการ ชมหรือว่าในการดูลิเกนี้ใช้ตามมาตรการนะครับ บางคนว่า เหมือนเส้นดีนะครับถึงขออนุญาตได้ไม่ผมก็ไม่ได้มีเส้นอะไรหรอกครับผมก็ขอไปตาม ธรรมชาติหรือว่าขอไปตามกฎระเบียบของทางราชการนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ที่จริงท่านรองชูศักดิ์ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมานะครับท่านก็ อยากจะมาร่วมงาน ในวันนี้นะครับพอดีภารกิจของท่านนั้นมีเยอะท่านก็เลยบอกว่าวันนี้ มาไม่ได้นะครับที่จริงท่านรองสุศักดิ์นั้น ท่านอยากจะมานะครับสำหรับบ้านขามกลางนี้ในเมื่อผมเชิญท่านก็อยากมานะครับครับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านหรือว่าท่านที่มาชมนะครับขอความร่วมมือนะครับไม่ว่าจะเป็นร้านค้าหรือว่า วัยรุ่นก็ดีนะครับวันนี้ ขออยู่ในตามมาตรการหรือว่าอยู่ในความ คุมเข้มของ โรคระบาดนะครับเพราะฉะนั้นวัน
ครับโอกาสนี้กระผมขอเรียนเชิญท่านศาสตราจารย์ดร.สามารถจับโจรนะครับซึ่งเป็นผู้ทรงคุณวุฒิจากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาท่านเป็นผู้ออกแบบ ผมจะเรียกว่าเป็นแลนด์มาร์คหรือเป็นแหล่งท่องเที่ยวก็ไม่ผิดนะครับครับโอกาสนี้ท่านมีความรู้สึกดีๆให้กับพี่น้องชุมชนชาวบ้านขามกลาง เชิญครับ
ครับขอบคุณมากครับท่าน อดีตผอ.นะครับท่านเป็นพิธีกร ถือว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ที่ชาวบ้านจากตำราหรือว่าขำกลางหมู่8เนี่ย ให้ความเคารพนะครับ ปีที่แล้ว ผมก็ นำนักศึกษาแล้วก็คณาจารย์เนี่ย มาสร้างผลงาน ประติมากรรมที่สะพานบ้านขำกลาง ถ้าท่านผ่านไปผ่านมาก็จะเห็นนะครับเป็นหนึ่งกิจกรรม ของโครงการ U2T นะครับที่ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาของเรานั้นเนี่ย มีความภาคภูมิใจส่วนหนึ่งก็คือบุตรหลานของ ประชาชนตำบลบ้านขามกลาง และก็อำเภอพิมายเนี่ยหลายคนหลายท่าน ได้ทำกิจกรรมร่วมกัน ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าโครงการ U2T นั้นเนี่ย จะต่อเฟส 2ซึ่งตรงนี้ ก็รอคณะรัฐบาลเนี่ยจะมีคติ เคาะเมื่อไหร่ นะครับก็คิดว่าบุตรหลานของท่านเนี่ยก็คงได้มาร่วมกิจกรรมกันเหมือนเดิม นะครับเพราะว่า ยุควิถีใหม่ New Normal เนี่ย เราก็เข้าใจนะครับว่าการจัดกิจกรรมอะไรต่างๆเนี่ย ก็ต้อง มีอุปสรรคแต่ว่าวันนี้เนี่ย รู้สึกดีใจแล้วก็ภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง นะครับที่ท่านบรรจบหมั่นดีเนี่ย ท่านผู้ใหญ่ บ้านขามกลางหมู่8นะครับที่ทำบุญนะฮะทำบุญก็คือว่าทำบุญหาคุณแม่ย่าจวงหมั่นดีนะครับนอกจากนี้เนี่ยผมก็ทราบว่ามีการแก้บนด้วย อันนี้เนี่ยผมถือว่าเป็น จิตสาธารณะที่ยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่ก็คือว่ามีการจ้างมหรสพ นะครับมาพบปะกับพี่น้องประชาชนตำบลท่าหลวงโดยเฉพาะบ้านขามกลางเนี่ย ในยุคนี้ วิกฤตอย่างนี้การแสดงมหรสพไม่ใช่เรื่องง่าย อันนี้เป็นน้ำใจของท่านผู้ใหญ่บรรจบมันดีและก็ครอบครัวมันดีจริงๆที่พี่น้องได้สันทนาการกับลิเกที่มีชื่อเสียงของนครราชสีมาตรงนี้ผมถือว่าเป็นน้ำจิตน้ำใจที่ผู้ใหญ่บรรจบมันดีมอบให้พี่น้องประชาชนตำบลบ้านขามกลางและก็ท่าหลวงตบมือท่านผู้ใหญ่เลยครับ ผมในฐานะ ที่นับถือพระพุทธศาสนา บูชาองค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้ารำลึกถึงคุณงามความดีของบุพการีต่างๆเนี่ย ผมก็คิดว่ากิจกรรมในวันนี้ เป็นกิจกรรมที่เสริมส่งคุณค่าทางจิตใจ ให้กับครอบครัวตระกูลหมั่นดีและก็พี่น้องประชาชนคนท่าหลวงเนี่ยให้มีความรักความสามัคคีเป็นปึกแผ่นที่แน่นหนาและก็มั่นคง การแสดงลิเกในวันนี้อาจจะเสริมส่งในเรื่องของอรรถรส จิตวิญญาณรวมทั้งสุนทรียภาพในการแสดงออกก็ขอให้พี่น้อง ชาวบ้านของพวกเราอิ่มสุขกับกิจกรรมที่เกิดขึ้น ผมในฐานะที่เป็น อาจารย์จากราชภัฏนครราชสีมาที่มีโอกาสมาร่วมกิจกรรม ทั้งที่ปีที่ผ่านมาและกิจกรรมที่เกิดขึ้น อีกต่อไปในภายภาคหน้าอีกหลายกิจกรรมเนี่ยก็ต้อง ขอบพระคุณนะครับท่านผู้ใหญ่บรรจบมันดีและก็ครอบครัวตระกูลมันดีรวมทั้งพี่น้องประชาชนตำบลท่าหลวงทุกท่านที่ให้การสนับสนุน ผมก็ยังคิดนะครับให้ท่านทั้งหลายเนี่ยช่วยกัน อนุรักษ์และก็รักษาบริเวณพื้นที่สิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะแหล่งน้ำที่เป็น ลำน้ำมูลซึ่งถือว่าเป็นแหล่งโปรตีนให้กับพี่น้องชุมชนตำบลบ้านขามกลางของเราเนี่ยโปรดช่วยกันรักษาความสะอาดและก็ช่วยกันพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวที่มีประติมากรรม แห่งแรกและแห่งเดียวนะครับจุติเกิดที่ตำบลท่าหลวงของเราโดยเฉพาะสะพานบ้านขามกลางอนาคตข้างหน้าเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่เขาเห็นความสำคัญของความเป็นศิลปะและก็วัฒนธรรมรวมทั้ง พื้นที่สิ่งแวดล้อมก็จะเกิดกิจกรรมดีๆของเรานี้ต่อไปในอนาคตข้างหน้าท้ายที่สุดต้องขอขอบพระคุณนะครับแทนครอบครัวหมั่นดีและก็พี่น้องประชาชนของเราที่มาร่วมงานดูมหรสพอย่างอุ่นหนาฝาคั่งขอให้พวกเราจดจำปรากฏการณ์ดีๆอย่างนี้เอาไว้วิกฤตโควิดอาจจะทำให้เราห่างไกลแต่สำหรับครอบครัวหมั่นดีแล้วมอบให้กับพี่น้องทุกคนนะครับขอบคุณมากครับ
ครับขอขอบพระคุณมากครับท่านศาสตราจารย์สามารถจับโจรครับประติมากรรมระบำมัจฉาที่สถานบ้านขามกลาง ไม่มีการเริ่มต้น และก็จะไม่มีการต่อยอด จะไม่มีการยิ่งใหญ่ในอนาคตแน่นอนครับ